ขอโอกาส พระอธิการบรรพิตเตชวโรเจ้าวาดวัดอรุณรังสี บ้านใหม่ แล้วก็เจริญพร ญาติโยมศิษยานุศิษย์ลูกหลานชาวบ้านใหม่บ้านใหม่ไทรทองทั้งสองหมู่บ้านทุกท่านทุกคน วันนี้เราก็ได้มาร่วมกันทำบุญวันอดีตเจ้าอาวาสซึ่งตรงกับวันที่ 31 ตุลาคม 2567 เป็นวันทำบุญที่เราได้เริ่ม เป็นประเพณีมาปีนี้ก็เป็นปีที่ 15 แล้ว เพื่อเป็นการอุทิศกุศลไปถึงอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านได้มาเคยปกครองวัดเป็นเจ้าอาวาสที่ วัดนวติถารามวัดท่าบ้านใหม่ของเราแห่งนี้มีหลวงปู่ช่วย เขมโก นามสกุลเดิมคันธศรีหลวงปู่จันทร์ ถาวโรนามสกุลเดิมบงพุทธาหลวงปู่ยอดศีลปัญโยนามสกุลเดิมปัจฉิมบูรณ์ตลอดถึงท่านเจ้าอาวาส ทั้งหลายทั้งปวงที่มาจรรโลงศาสนารักษาศาสนาอยู่ที่วัดนวติถารามซึ่งอาตมาได้พูดแล้วว่า วัดนวติถารามของเราเนี่ย ตั้งวัดตามประวัติแล้วก็โน่นตั้งแต่ปี 2370 2570 เนี่ย วัดท่าของเราเนี่ยก็จะมีอายุครบ200 ปี แสดงว่ามีอายุยืนยาวมา นานพอสมควร ก็คงจะมีเจ้าอาวาสผลัดเปลี่ยนกันรักษาคุ้มครองวัด แล้วก็พาญาติพาโยม พ่อแม่ลูกหลานเรา อยู่ในศีลในธรรม มาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการ แสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ซึ่งนักปราชญ์ท่านว่า อันผู้ใดได้อาศัยร่มไพรพฤกษ์ ควรสำนึกคุณไว้อย่าได้ผลาญ อย่าหักก้านรามกิ่งให้เสียการ จะเป็นทานเสียเปล่าๆไม่เข้าที อันคนดีมีจิตดำรงมั่น อยู่ในอันดำรงไว้ซึ่งศักดิ์ศรีมีนิมิตเครื่องหมายของคนดี คือกตัญญูกตเวทีมิลืมเลย คำว่ากตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตเวทีแปลว่าทำการตอบแทน อันนี้มันมาคู่กัน รู้จักบุญคุณแล้วก็ต้องทำการตอบแทน ไม่ใช่รู้จักแต่ว่า คนนั้นมีบุญมีคุณกับเรา แต่ไม่ทำการตอบแทน อะไรเลยเนี่ยก็เรียกว่ายังไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นในวันนี้ อาตมาจึง ได้พาญาติโยมได้ทำบุญดังกล่าวมาเป็นประจำก็เนื่องจาก เอาวันของหลวงปู่ยอด ศีลปัญโยซึ่งท่านได้มรณภาพ คือวันที่ 30 ตุลาคม 2550 แล้วก็มาทำชาปนกิจศพมาเผา อยู่ที่หน้าศาลาเนี่ย วันที่ 4 พฤศจิกายน 2550 นั้นเราก็เลยตั้งเอา วันมรณภาพของหลวงปู่ยอด เป็นวันทำบุญอดีตเจ้าอาวาสประจำวัด ก็ดังอาตมาได้กล่าว เรามาระลึกนึกถึง ความกตัญญูกตเวทีการแสดงออกอย่างนี้ มีท่านพระสารีบุตร เป็นต้น ท่านได้ทำมา อย่างเรื่องท่านกล่าวไว้ว่า พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานี่เดิมชื่อของท่านก็คือ พระสารีบุตรนี่ชื่อว่าอุปติสสมานพพระโมคคัลลานะนี่ชื่อว่าโกริตมานพ สองคนนี้เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์80 โกฏแล้วก็เป็นเพื่อนกันรุ่นราวคราวเดียวกัน ไปเที่ยวที่ไหนก็ไปด้วยกัน ไปดูมหรสพเต้นรำฟ้อนอะไรต่างๆก็ไปด้วยกัน วันหนึ่งชายหนุ่มทั้งสองคนพร้อมด้วยบริวาร500เนี่ย ก็ไปดูมหรสพ ปรากฏว่าวันนั้นเกิดความสลดสังเวช มาคิดว่าคนที่เต้นที่ร้องรำอยู่บนเวที หรือคนที่นั่งดูอยู่ข้างล่างเนี่ย อายุไม่เกิน100 ปีก็จะตายแล้ว เราจะมามัวเมาสนุกสนานอะไรกัน ก็นึกปองธรรมสังเวช วันนั้นเรียกว่าไม่สนุกไม่รื่นเริงเหมือนกับคราวก่อนๆวันก่อนๆนะ เมื่อใคร เล่นตลกก็หัวเราะไปกับเขาใครเล่นถูกใจก็ให้รางวัลให้เงิน ก็คงจะเป็นเหมือนกับบ้านเรานี่แหละ เอาเงินให้กันผู้ใดเต้นดีร้องดี นั่นก็เหมือนกัน แต่วันนั้นเนี่ยปรากฏว่านั่งพิจารณาเกิดธรรมสังเวช เมื่อคิดเช่นนั้นก็เลยปรึกษาหารือกัน ว่าเราควรจะออกไปแสวงหาธรรมะทางหลุดพ้น ตกลงกันแล้วก็ไปขอบวชในสำนักของอาจารย์สนชัยเวรัตบุตร ซึ่งเป็นอาจารย์ครูทั้งหกในสมัยก่อน ที่มีชื่อเสียงมากทั้งหกคนเนี่ย ปกุฏฐกัจจยนะอุรณกัสสปะมัคคลิโคสาร อชิตตเกสกัมพลสนชัยเวรัตบุตร นิครนถนาตบุตรนี่หกคนเนี่ยเรียกว่าครูทั้งหก มีชื่อเสียงมากมีลูกศิษย์ สำนักละ500เพราะฉะนั้นก็เลยไปบวชในสำนักของอาจารย์สนชัย วันหนึ่ง อุปติสสมานพหรือว่าพระสารีบุตรเนี่ยออกไปนอกเมือง ก็ไปเห็นพระอัสสชิ ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็มีหนึ่งโกณฑัญญะ สองวัปปะสามมหานามะ สี่ ภัททิยะห้าอัสสชิเนี่ย ไปเห็นพระอัสสชิกำลังเดินบิณฑบาตด้วยอาการสำรวม อุปติสสมานพเนี่ยก็เลยมองดูเกิดความเลื่อมใส อยากจะเข้าไปถาม ว่าท่านเป็นลูกศิษย์ใครใครเป็นครูของท่าน เป็นอาจารย์ของท่าน ก็เกิดความเกรงใจเพราะขณะนั้นพระท่านกำลังทำกิจของสงฆ์ก็คือบิณฑบาต จะเข้าไปพูดไปคุยมันก็มีความเกรงใจ ก็เลยเดินติดตามไปข้างหลัง จนไปถึงที่แห่งหนึ่ง พระอัสสชิท่านก็ปรารภที่จะนั่งฉันอาหาร มันบ่มีวัดเหมือนกับเฮาปัจจุบันที่จะเข้ามาวัดเนี่ย ก็บิณฑบาตไปเรื่อยจาริกไปเรื่อย เพราะฉะนั้นเมื่ออุปติสสามนพเห็นก็เลยเข้าไปปูที่นั่งถวาย แล้วก็หาน้ำหาอะไรถวายท่าน พอท่านอัสสชิฉันเสร็จเนี่ยก็เลยเข้าไปถาม ได้โอกาสแล้วว่าใครเป็นครูของท่านท่านเป็นลูกศิษย์ของใคร ท่านชอบธรรมะของใคร ท่านอัสสชิก็เลยว่า เราเป็นลูกศิษย์ของพระสัมมาโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอุปติสสามนพก็เลยถามว่าครูของท่านสอนอะไร เรายังเป็นผู้บวชใหม่อยู่เพิ่งเข้ามาสู่ธรรมวินัยยังไม่นาน อุปติสสามนพก็เลยว่าแสดงธรรมไปเลย แม้น้อยๆนี่เราเนี่ยก็จะสามารถรู้ด้วย ร้อยในพันในก็เลยแสดงธรรมว่าเยธัมมาเหตุปภวาเนี่ยก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย มันมี เหตุเป็นแดนเกิด ถ้าจะดับก็ต้องดับที่เหตุพระตถาคตตรัสอย่างนี้ หมายถึงว่าสิ่งอันใดทั้งหลายทั้งปวงมันมีเหตุเป็นแดนเกิด คือเฮาทั้งหลายเนี่ยมันมีเหตุเนี่ย มีพ่อมีแม่มีกิเลสตัณหาเป็นแดนเกิดถ้าจะดับก็ต้องดับที่เหตุก็คือกิเลสตัณหา เมื่อ อุปติสสามนพฟังคำย่อๆอย่างนี้ ด้วยปัญญาอันเฉลียวฉลาดของท่านนี่สามารถรู้เป็นร้อยในพันใน แล้วในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบันดวงตาเห็นธรรม แล้วท่านก็ ถามถึงพระพุทธเจ้า เมื่อทราบแล้วก็ ไปบวชกับพระพุทธเจ้า นี่ประวัติของพระสารีบุตรจากนั้น เมื่อท่านได้บวชแล้วเนี่ย เวลาจะหลับจะนอนเนี่ยท่านก็จะหันศีรษะไปทางที่พระอัจฉริอยู่ พวกภิกษุทั้งหลายซึ่งไม่ทราบเรื่องเนี่ยก็ตู่พระสารีบุตรว่าท่านเป็นคนถือคริสต์ หมายถึงว่าถือมงคลของคริสต์ มันกับเฮานี่นะตะกอนนะคันเหี่ยวคันทายหันหน้าไปทางนี้เป็นมงคล คันหันหน้าไปทางนี้บ่ดีมันเป็นอัปมงคลมันบ่ดี เนี่ยตะกอนเฮานี่บางคนก็ถือเนี่ย คันที่ไปนั่งตรงนั้นนอนตรงนี้ต้องหันหัวไปแบบนี้แบบนี้นะ เนี่ยก็เลยไปฟ้องพระพุทธเจ้าว่าพระสารีบุตร พระสาวกเบื้องขวาเนี่ย ยังถือทิศ ยังถืออันใดอันนั้นอันนี้ว่าเป็นมงคลเป็นทางความเจริญพระพุทธเจ้าก็เลยเรียกเข้ามาถาม ว่าได้ยินว่าเธอเนี่ย หันหน้าไปทางนั้นจึงนอนหันหน้าไปทางนี้จึงนอนจริงหรือ เพราะอะไรจึงทำอย่างนั้นเนี่ย พระสารีบุตรก็เลยกราบทูลให้ฟังว่าที่ข้าพเจ้าทำอย่างนั้นก็เพราะระลึกนึกถึงอาจารย์ คือพระอัจฉริยเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า ได้รู้ธรรมะได้เข้ามาบวชในศาสนาเนี่ย ก็เพราะพระอัจฉริ จึงนึกถึงบุญคุณของเพิ่น เวลาทราบข่าวว่าเพิ่นนอนอยู่ทิศนี้ทิศเหนือเนี่ยก็หันหัวไปทิศเหนือทราบข่าวว่าเพิ่นนอนอยู่ทิศใต้ก็หันหัวไปทิศใต้กราบไหว้ก่อน นะพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสสรรเสริญว่าท่านพระสารีบุตรเนี่ยเป็นคนกตัญญูกตเวที รู้จักบุญคุณของครูบาอาจารย์ เห็นบ่ญาติโยมเพราะฉะนั้นเอาญาติโยม การที่ เฮามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ระลึกนึกถึง ถือว่าเป็นบุญเป็นคุณ ที่อาตมาพาญาติโยมทำมานี่เป็น10 ปี ก็เพราะอยากให้เฮานี่ ได้ มองดูได้เห็นเป็นการแสดงออกซึ่งความเคารพนับถือเคารพบูชา เพราะว่าเฮาเก็บอัฐิกระดูกเพิ่นไว้แล้ว คันเฮาบ่นำขึ้นมาเฮ็ดอันใด มันก็เปล่า จากประโยชน์แล้วก็เฮาจะได้ระลึกนึกถึง บุญคุณเพิ่นพร้อมๆกันนั่น ก็เฮ็ดบุญอุทิศ หาแล้วก็นึกถึง พ่อแม่ของเฮาคือกัน ปู่ย่าตายายของเฮาคือกัน ดังที่อาตมาพูดให้ฟังนั่นว่า บรรพบุรุษ หากเงาเสื้อสายของเฮานี่มันมายาวนานเป็นอย่างมาก ที่ญาติโยมเห็นเขาพูดกันว่าประหารเจ็ดชั่วโคตรนะ ญาติโยมเข้าใจว่าประหารเจ็ดชั่วโคตรเนี่ย ในสมัยโบราณ เจ็ดชั่วโคตรนี่นับผู้ใดนับเขานี่เป็นอันดับหนึ่งสมมติว่าเขาไปสืบคดีอยู่บ่ล่ะก็ต้องนับเขานี่แหละ ประหารเขา ต่อไปก็ขึ้นข้างบนประหารพ่อเขาประหารปู่เขาประหารปู่ทวดเขา คันประหารแบบนี้เบิดเลยทั้งถึงนี่ บ่มีปู่ทวดของทวดอีกหรอก รับรองเลยถึงปู่ทวดตายเบิดละ แล้วประหารข้างล่างอีก3ก็คือตัวเขาเป็นต้นแล้วก็ลูกเขาแล้วก็หลานเขาเหลนเขาเนี่ยขั้นประหารเขานี่ตระกูลนั่นแทบจะเกลี้ยงเลย รับรองว่าบ่มีผู้ใดฮอดหล่อน ประหารเฮาประหารลูกเฮาประหารหลานเฮาประหารเหลนเฮาเนี่ย เบิดเลยเนี่ยเฮาก็คือกัน จักผู้ใดเป็นพ่อเป็นแม่จักบรรพบุรุษเฮามาแต่ไส เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดบุญอุทิศกุศลหา พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ดังเรียกมาพูดเป็นการแสดงออกซึ่งความรักความกตัญญูกตเวที ระลึกนึกถึงบุญคุณของเพิ่น ดังพุทธภาษิตที่อาตมายกเป็นหัวข้อแห่งพระธรรมเทศนาเมื่อสักครู่นี้ว่า นิมิตตังสาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ซึ่งแปลว่า ความกตัญญูกตเวทีเป็นนิมิตคือเครื่องหมาย นิมิตแปลว่าเครื่องหมาย เป็นนิมิตเครื่องหมายของคนดี คนดีเนี่ยบ่มีนิมิตบ่มีเครื่องหมายให้ปรากฏเหมือนกับตำรวจทหาร เหมือนกับข้าราชการว่าอันนี้เรียกว่านายจ่าเรียกว่านายร้อยนายพลนายพันบ่มีเนี่ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นก็ขอ อนุโมทนากับ ญาติโยมพ่อออกแม่ออกคณะเราลูกหลานศิษยานุศิษย์ หลวงปู่ อดีตเจ้าอาวาสทั้งหลายที่เขาได้ปรารภทำบุญอุทิศไปหาดังนั้นด้วยกุศลผลบุญที่เราท่านได้ประกอบได้ทำขึ้นนี้ขอจงสำเร็จแด่ดวงวิญญาณ ของหลวงปู่ช่วยเขมโก หลวงปู่จันทาวโร หลวงปู่ยอดศีลปัญโย ตลอดถึงอดีตเจ้าอาวาสทั้งหลายทั้งปวง ที่ล่วงผ่านมาแล้วก็ดีและบุญกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนอง ญาติโยมลูกหลาน ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญในชีวิตครอบครัวเจริญในชีวิตการงานโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ